อันนี้คือ
เจ๊กันว่านะเราต้อง
จะไปแข่งตอน
หาถาดสีก่อน
ใช่ มีแล้วถาดสีอยู่ไหนอ่ะ
ถาดสีไม่น่ามี
แล้วสมมติถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วก็สั่งแล้วก็กลับบ้านได้ใช่ไหมคะ
แรงมากค่ะ
รอ ต้องเผา
แต่เนี่ย
ใครปิดเพลง
เอาดูดิ
น้องสาวบอกเอายอมาด้วยนะโย
จำได้ว่ามีนะเอาหาเหมือนกัน หรือเอาไปใช้
พี่สาวเลมอนเนดปะ
น้ำเหรอคะ
น้ำมะนาวเนี่ยอร่อยนะ
เฮ้ยพี่สั่งกาแฟแล้ว
มีเอานี้ก็เป็นถาดสีได้ปะ
มีเอาเลมอนเนดปะมี
ได้
ทุกคนเดี๋ยววันนี้กันจะมา ระบายสี
เออไม่ได้ลงเลยไม่ได้ลงเยอะ
มันจะได้สั่งเพื่อแบบใช่ไหมเพราะว่ามันมีขั้นต่ำมันจะแบบ
มีเอาเลมอนเนดปะมี
ต้องคิดก่อน
น้ำมะนาว
เอาทาแค่ ว่าพื้นเออเดี๋ยวเอาเริ่มที่พื้นก่อน
พื้น
การหยิบขึ้นมาหน่อย
ว่าจริงๆเดายังไงก็อยากได้สีเหลืองอะ อุ้ยรู้แล้วอยากได้ลายจุด
หมวกลายจุดเหรอ
ใช่ เอาเป็นจุดสีน้ำตาล เปล่าเปล่า
อิ่มแรกเลยแต่อยากกิน
โอ้โห โห
ใส่
มันแห้งเนี้ย หญิงทำได้ปะ มีใช้ได้เหรอ
เอาพวกไม้คน ยาวผู้การคนเอาตูดผู้การคน
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าผู้การเดี๋ยวปลายมันเสีย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หลิงจะมาทำวันนี้แหละพอละ แต่นี่มันหนาวไปเพราะใส่กระหูได้หรอมันหนาว
เอาพื้นหนักขาวอีกแล้ว ส่วนอันนี้ก็ใช้สี
สั่งแล้ว
น้ำ อยากได้ feel แบบ ดัมเมเชียนอะแบบ
ไม่ละอันนี้คืออะไรทำมาทำอะไร
อ้าวทำอะไรจุด
อ๋ออันนี้พื้นให้เป็นพื้นนี้เลยเหรอ
ใช่พื้นนี้ไปเลยเพราะว่ามันทาออกมามันก็จะเป็น
อันนี้มันไม่ใหญ่ไปใช่ปะเจ๊
หรอนี่ว่ามันง่ายดี
อยากได้ให้มันเล็ก
เอาเล็กๆเหรอ โอเค
ยกขึ้นไปไหน
ยกพี่บอลสองคน
คู่กันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
มันผ่าน
อันเดียวนั้น
ตอนนั้นยังไม่ติดกระจก
อุ้ยหน้าแดงมากอีดอก
เหมือนยกขึ้นชั้น10
อ๋อใจเย็น
ไม่แต่ว่ามันเครื่องมันไม่ได้
ไปค่ะไปเลเซอร์หน้ามา
อ๋อเหรอ
เออไปเลเซอร์หน้ามา กันเนี่ย กัน
นี่ไง
เอาเท่านี้เหรอโอเค
ไม่เดี๋ยวมันจะได้แบบไว้นี่ได้ไง
แต่กูว่าอันนี้มันจะง่ายดีดูดิ
มันต้องจุดเท่ากันปะ
ไม่ต้องเน้นมั่ว กันก็เริ่มเลยเอาแบบไม่ต้องเท่ากันอะแต่ว่าให้มันดู
ให้มันเป็นกลมใช่ปะ
เอารูปให้กันดูก่อน
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวยังไงจะส่งตัวอย่างไปให้ด้วยนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
นี่ครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่บอลขอบคุณนะจ๊ะ
พี่หลิงกินตอนนี้ก็นอนได้เนาะเหมือนกันเลย
แล้วได้นอนได้เนาะ
วันนี้แพรก็กินกาแฟสองแก้ว
เราเป็นสาวอเมริกันเนาะ
แบบยังไงเราก็นอนได้เนาะ
จริง
ทำอะไร เค้กเชี่ย
นี่
ตันด้วยเหรอ เนี่ยตันเหรอ
ให้มา
อ๋อ
ทำตันแล้วก็แกะ
ตันแล้ว
แล้วหนัก
หนักจัดเลย
ทำไงวะอย่างงี้
เอาไปมาสั่งกาแฟ
ไม่เอา
ไม่เหมือน
กินไปสองแก้วแล้ว
หยดปะอ๋อเหรอ
กินกาแฟเหมือนกัน
กันรู้แล้วกันอยากลบอันหนึ่ง
กันดูดิ
ติดกาแฟมาก
เนาะ
ต้องกิน
ได้ปะ
มันดูเป็นแบบ
เหมือนหยดเนาะ
สัตว์ศาสตร์หยดหยดอะ
เออ หรือจะสาด แล้วค่อยระบายตรงหยด สาดก็น่าจะน่ารักนะ
ไม่ใช่ เอาไงสรุปจะศาสตร์หรือหยด แต่อันเนี้ยถ้าสมมติดอทจะเป็นไง
อ๋อเป็นจุดๆไปเลยเหรอ
ก็ไม่รู้อะ
จุดแบบที่มันเข้าที่มันดีเหรอ สองสองสอง เอ๊ะ โอ้แต่จุดก็น่ารักนะ
แต่อันเนี้ยอยากลบอันเนี้ย
ลบได้เดี๋ยวลบให้
ก็เป็นจุดแต่ว่าไม่ต้องเป็นจุดแบบเนียนไง
ได้ได้ได้ไม่ต้อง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  ไม่ต้องเป๊ะมาก นี่อันนี้ลบได้ อุ้ยง่าย
สีแตะน้ำหน่อยนะพี่
มินว่าไงนะแตะน้
สีแตะน้ำหน่อย
อ๋อให้มันไม่นี่เกินนะ
พี่จุดแบบอย่างนี้ก็ได้แบบ เหมือนเราจุดเงี้ยแบบ
ออยเขามาดูดซ่วมแล้วนะ
แล้วก็
เหรอ
ำเงี้ยเหรอ
แบบว่าไม่ต้อง
หายพังแล้วเหรอ
ยัง
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
งงมาก
แบบมันจะแบบจางๆหน่อยแต่พี่อยากได้ชัดๆพี่ก็ต้อง
โทษนะกัน
แล้วยังไงต้องลบใหม่ปะ
วนๆไม่ต้องครับก็ใส่ไปเลย
ไม่ต้อง โอเค
ก็เติมให้มันเยอะขึ้น มันแต่ว่ามันจะไม่ได้กลมแบบกลม100%นะ
อย่างเงี้ย
เออ
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาอะไรมา 100% 90ยังไม่รู้ได้เปล่าเลย
ใช่ ถ้าพี่อยากได้เล็กก็แค่แบบแค่นี้
อืมอืม
ได้ใหญ่หน่อยก็กดลงไปแรงหน่อยหรือว่าไม่งั้นก็เปลี่ยนเป็นผู้กันใหญ่
โอเค
พี่หญิงขอนั่งเลย เดี๋ยวขอดูก่อน คือทำไว้ที่ไหน เป็นป้ายทะเบียนนะคะ
ไม่เป็นมาต่อนะ
ใช่
มาต่อเลย
มีเกษตรกร
แต่ก่อนไม่น้อย
มีนห้ามอิ่มแต่พี่แอนไปเยอะ
มาโยมาด้วยนะอ่อน
อ้าวแล้ว มาโยอยากเจอมากอยากเจอฮาวิมาก
ไม่เคยเจอเลยเหรอ
ไม่เคย ไม่เคย แต่ว่าคิดถึง
นานแล้วเนาะ
อยากให้เป็นใจ
มีความน่ารัก คนต้องละเอียด
อืมน่ารักมาก เหมือนวาดรูปเลยอะ เออ
อ๋อแล้วที่มึงไปเจาะนี่เสียค่าเจาะไหม
ไม่เสีย
ไม่ยอมนะ
ไปจอดอยู่ไกลอะ
ตรงไหน
ข้างหลัง ออกซอยไปแล้วก็เลี้ยวขวา
ไม่จอดเนี่ย
อันนี้ชั่วโมง30
เจเจไม่เห็นน่ารักเลย
เอาไงดีวะมึง
เออ
เอาไงดีวะมึง
กันว่าเราลบใหม่ยังทัน
อ่ะ เอาใหม่ หรือจะเป็นสี
หรือว่าเดี๋ยวมันจะน่ารัก
สีมันจะ
ฮามีนหรือว่าเดี๋ยวมันจะน่ารัก
สีมันนี่เอาเป็นสีอะไรสีดำเหรอ
ไม่รู้เจออยเลือกมา
เอาสี
น้ำตาล น้ำตาลเข้ม มึงทำไมอ่ะ
คนต่อเยอะ
ลบก่อนเหรอ หรือจะทำไปก่อนเผื่อจะน่ารัก
อืม
ตอนนี้มันดูไม่ออกเลยมึง อันนี้ลบไม่ได้ใช่ปะ
ได้
ลบได้เหรอยังลบได้เหรอ
ได้ ลงสีก็ทับไปเลยไม่ต้องไอ้นี่มันไม่ต้องลบเพราะเดี๋ยวดินสอมันจะหาย
แต่อยากลบอะเพราะว่ามันจะงงมันจะงงว่าจะเปลี่ยนเอาเส้นนี้ออก
ลบเลย
ยางลบนิสัยดี
ไม่อยู่นี่ก็อยู่คาเฟ่ไปแล้ว
แรงว่ะ จริงเหรอ ข้างล่างเลยเหรอ
ใช่
หรือถ้าใช้อันนี้ลบได้ไหม
ไม่ได้ ใช้ยางลบอย่างเดียว
เพราะอะไร
มันลบไม่ออกไงพอมีอันเนี้ยมันจะเป็นปื้นๆดำๆ
มันจะน่าเกลียดซะ อยากเปลี่ยนฟอนต์อะ ดอกดาวดาวสีเหลืองนะกูว่าพอทำดาวแล้วพอทำเส้นขึ้นมามันก็จะน่ารักเลย
เนาะ
เส้นสีอะไรวะชมพูเหรอ นะคะ มึงทำไมเราเห็นรูปนี้วะมึงดูรูปดิ หา
น่ารัก
บอลยังลบอยู่ไหนอะบอล
นี่ทำไมแบบมันเสียงลำโพงปิด
เพราะว่าเจออยออกนะ
เค
แคทมันน่ารักจริงเปล่าวะ
นึกว่าลำโพงแบบ
ดูได้เหมือนจะน่ารัก
ไม่ทาแบบทั่วหมวกก่อนแล้วค่อยทาจุดอะ
ก็ออยบอกว่าให้ลงอันนี้
หรอทาอะไรนะทำไมลงจุดก่อน
อะไรนะ
เพราะออยอยากได้พื้นเป็นสีนี้
คือมันเป็นสีนี้ได้เลยไง
อ๋อเหรอ
พื้นจะเป็นสี ขาวนวล
มันขาวอยู่แล้วอะ
มันไม่ใช่ขาวแบบ มันไม่ใช่สีขาวแบบขนาดนั้น
คือนี่คือทาเสร็จแล้วไปอบแล้วมันก็จะเป็นสีขาว
ใช่ขาวแบบนี้
ตัวสีชมพูจะเปลี่ยนเป็นสีขาว
ขาวไหนแน่
ขาวแบบเนื้อคนอ่ะขาวแบบอย่างเงี้ยนวลๆอ่ะ
อันนี้ไม่ขาวนะ
จาก
มีอันไหนอบแล้วบ้างเนี่ยไอ้
ฮัลโหลค่ะ
อันนู้นไงตูดอ่ะตูดแก้ววายอ่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
กดออกสีดำได้เลยค่ะมันจะอยู่บ้านเราแล้วนะคะนี่จากคุณอะไรคะ ก็คือไม่รู้ คุณแยมปะคะ หรือไม่ใช่ หรือคุณเพนคุณเพนโอเคโอเคโอเคขอบคุณค่ะ กดออกได้เลยสวัสดีค่ะ
ไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย